เอ็นดูน้องพายุขายขำทำเอาพี่ๆฮาลั่นกันทั้งห้องเลยค่ะ เผลอแป๊บเดียวก็เริ่มโตเป็นหนุ่มจนแม่อุ้มไม่ไหวแล้วนะคะสำหรับน้องสายฟ้าและก็น้องพายุ ลูกชายฝาแฝดของคุณแม่ชมพู่อารยา และก็คุณพ่อน็อตวิศรุตค่ะ โดยเฉพาะน้องพายุไอตาอวงของพี่ๆแฟนคลับที่กินจุมากๆเลย ตอนนี้ก็โตแซงพี่สายฟ้าไปแล้วค่ะทำเอาแม่ชมนะคะ ถึงก็ต้องหาเสื้อผ้าไซส์เด็ก 7-10 ขวบมาให้ใส่กันเลยทีเดียวค่ะ แต่อย่างไรก็ยังเป็นที่รักของทุกคนเสมอ และไม่ว่าจะไปที่ไหนก็มีแต่คนรักและก็เอ็นดูเต็มไปหมดเลยค่ะ ล่าสุดนะคะป้าหวานก็ได้อัดคลิปหลานพายุที่กำลังฝึกการเรียกชื่อผลไม้ งานนี้ก็ต้องปรบมือชื่นชมจริงๆค่ะเพราะน้องพายุสามารถตอบได้ทุกอย่าง แถมยังลันลา alert สุดๆเลยค่ะ แต่ช็อตที่ฮาที่สุดนะคะ เมื่อเจอลำไยน้องพายุต้องกลับหลุดพูดหาว่าลำไลทำเอาป้าหวานได้ยินแล้วก็อดจะขำไม่ได้ ยังต้องแซวขำๆว่าลำไลก็คือลำไยนะฮะยุกล่าวแฮชแท็กลูกแม่ชมพ่อนอตค่ะ
ลำไยถูกต้อง อันนี้คือ
คือเนาะ
อะไรนะ เนาะอ่ะแล้วนี่คืออะไร
คือ ลำไร
ลำไย แล้วอันนี้คืออะไรยุอันนี้คืออะไร อะไร เย่อันนี้
ไม่เลย
ฮะ
กล้วย
ไม่ใช่กล้วย
ลำไย
อะไรนะ
ลำไย
ลำไยถูกต้อง อันนี้คือ
คือเนาะ
อะไรนะ เนาะอ่ะแล้วนี่คืออะไร
คือ ลำไร
ลำไย แล้วอันนี้คืออะไรยุอันนี้คืออะไร